สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการสะกดคำบอกความหมาย ในบทที่ 4 ภูมิใจมรดกโลก ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
เกษม อ่านว่า กะเสม หมายถึง ความสุขสบาย สยาม อ่านว่า สยาม หมายถึง ชื่อเรียกประเทศไทยสมัยก่อน อุดม อ่านว่า อุดม หมายถึง บริบูรณ์ มากมาย สูงสุด โบราณสถาน อ่านว่า โบราณสถาน หรือ โบราณสถาน หมายถึง สถานที่ที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีขึ้นไป หัตถกรรม อ่านว่า หัตถกรรม หมายถึง งานช่างที่ทำด้วยมือโดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก อุทยาน อ่านว่า อุทยาน หมายถึง สวน มรดกโลก อ่านว่า มรดกโลก หมายถึง สมบัติเก่าแก่ที่แสดงถึงความเจริญทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศต่างๆทั่วโลก ที่ตกทอดถึงลูกหลาน
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้เรื่องการสะกดคำบอกความหมายไปแล้ว อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย